สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้มาอัปเดต การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ แม่กลองสะพานรถไฟรางคู่นะครับ ก็ห่างหายไปหลายวัน วันนี้ผมก็ จะมา ถ่ายคลิปวิดีโอ การดัดเหล็ก การตัดเหล็กและก็การดัดเหล็ก เพื่อจะเอาไปผูกเหล็ก ตัวสะพาน ข้ามแม่น้ำนะครับ การตัดเหล็กก็ต้องก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับในการตัด ใช้เครื่องตัดเหล็กนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้เป็นการตัดเหล็ก ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ เพื่อไปดัด เป็นปลอก ตัวบล็อกสลิง ที่จะดึง เคเบิล ตัวเคเบิลเส้นสีเหลืองที่ที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ ก็จากคลิปก่อนๆที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็มีคอมเมนต์ แล้วก็คำถามมาหลายหลายคำถามนะครับ ก็บางคำถามผมก็ได้ตอบไปแล้ว แล้วก็อีกบางคำถามผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำ อ่า ตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปคุยกับ โปรเจกต์โครงการหรือว่าวิศวกรโครงการ ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ ให้ ตอบคอมเมนต์ให้ให้เพื่อนๆคนที่มีคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะตอบ รอคลิป ต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นการดัด เหล็กนะครับ ตะกี้เราดูตะกี้คือการตัด อันนี้คือการดัดเหล็ก ยี่สิบ มิลนะครับ เพื่อจะทำลูกปอก ตัวบล็อกสลิง หรือว่าตัวบล็อกเคเบิลนะครับ ก็ใช้เครื่องดัด ไฟฟ้าเหมือนเหมือนกันนะครับ ครับไปครับไปดูเหล็กที่ดัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เหล็กที่ดัดเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นเหล็กที่ดัดไว้นะครับ เหล็กพวกนี้นะครับเราจะไปใช้ผูก ทำสะพานผูกเสร็จแล้วเราจะเทปูนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานนะครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้างานนะครับ ช่วงนี้ เขา ฝั่งอีกบริษัทหนึ่งก็ได้ทำมา ขั้นตอนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็นี่ เป็นฝั่งที่ เรากำลังสร้างอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกการติดตามแล้วก็ คอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์ผมก็ได้ตอบไปบ้างแล้วแล้วก็บางคอมเมนต์ผมก็ยังไม่ได้ตอบเพราะว่า บางคอมเมนต์ก็ต้องเดี๋ยว ให้ผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวผมก็จะไปคุยกับนายช่างนะครับที่ดูแลโครงการอยู่ ครับมาดูก็ตอนนี้ เหล็กที่ดัด ที่ที่ดัดตะกี้นะครับ เราก็จะเอามาผูกแบบนี้นะครับ ผูกพื้นสะพานแล้วก็ตัวบล็อกสลิงตัวนี้ ที่ดัดตะกี้นะครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ ก็เซอร์เวย์ก็ได้มาจับระดับแล้ว รอดึงเคเบิลแล้วก็ ก็จะได้เทปูน ก็บนสะพานนี้จะวิ่งช่อง รถไฟจะวิ่ง ช่องทางเดียวนะครับส่วนอีก ช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางเก่านะครับ ก็มันจะเป็น รางคู่นะครับ แต่สะพานเนี้ยจะวิ่งวิ่งรางเดียวนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะ ทำ ถามตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนายช่าง ช่วยตอบคำถามคอมเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ